สวัสดีจ้า ทริปนี้ไปจันทบุรี
ไปเที่ยวที่ไม่ได้แวะเที่ยวไหนเลย คือเข้าที่พักเลย เพราะว่าดูสิ มีลำธารในที่พักด้วย
มีอาหารเช้าอาหารเย็นให้ด้วยนะคะ มันเป็น feel แบบพาครอบครัวไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องการกิจกรรมมาก
ตอนเช้าบรรยากาศดีนะ อันนี้เป็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงระเบียงห้องที่เราพักค่ะ
กินข้าวจ้ะ
นี่เลยตรงระเบียงห้องคือแบบมูดดีมากอะเลิศ
บรรยากาศดี อากาศดีด้วย แล้วก็ไม่มีกุ๊กกูนะ
ใครที่ชอบความสงบคือแนะนำมากๆมากๆจำได้ว่าตอนนี้เพิ่งตื่น แล้วก็ถ่ายวิวมา แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวเช้า แต่ว่าไม่ได้ถ่ายข้าวเช้ามา เพราะว่ารีบกินรีบจะลงไปเล่นลำธารต่อ คือน้ำใสมากแบบน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาของจริง จริงแบบจริงแบบจริง แต่ช่วงนี้ถ้าสังเกตดูโขดหินมันจะแห้งๆ เพราะว่าน้ำมันจะเริ่มน้อยละแต่ก็เล่นได้อยู่นะ มันจะมีบางช่วงที่ตื้น แล้วก็บางช่วงที่แบบลึก แต่ว่าก็ไม่ลึกมากเท่าไหร่ ต้องขออภัยในมุมกล้องด้วยนะคะ พอดีมีคนมาก็เลยไม่อยากถ่ายติดมา แต่ว่าตอนช่วงที่ไปอ่ะ มันหนาวละ คืออากาศหนาวเลยอ่ะ ดูสิ เอาเท้าแช่น้ำด้วย มันเลิศ มันแบบมูดดี มันฮีลใจสุดๆ ใครที่กำลังเครียดเรื่องงานหรืออะไรเงี้ย ถ้าไปพักอะแนะนำเลย คือเน้นอยู่ที่ที่พักอย่างเดียวเลย ไม่ได้ออกไปไหนเลยอะ พอเช็คเอาท์จากที่พักก็ plan ว่าจะไปหาดคุ้งวิมาน แต่ว่าคนเยอะมากก็เลยไม่ได้แวะ ก็คิดว่าจะขึ้นไปจุดชมวิวอะไรสักอย่าง แต่ว่าก็คนเยอะอีกเหมือนกันไม่มีที่จอดรถก็เลยมาแวะจอดตรงนี้ แล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อย แอบรูปของกินเพราะว่าคลิปมันจะสั้นไป โอเค มาแวะกินโอกระจูที่เมกะบางนา เพราะว่ากลับจากจันทบุรีแล้วไม่ได้รูปอะไรเลย เพราะว่าคือไปพักผ่อนอย่างเดียว ก็คือมาแวะกินที่เมกะบางนาอย่างที่บอก คืออร่อยมาก ดีนะ มันดีนะ